Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์อะไรเอ่ย
Let's
Let's go Pokemon
Let's go Pokemon นั่นเองนะคะเป็น Pixelmon นะครับในเวอร์ชัน 1.8.9
เวอร์ชัน 1.8.9 ใช่แล้วค่ะ
ใช่เรามาเล่นกันใหม่นะครับเพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันโปเกมอนมันน้อยนะ
มันดูด็อก
ใช่
ใช่
ดอยอ๋อ
มันแบบเบื่อเบื่อ
แล้วก็ไม่มีชุดหล่อๆแบบพวกเราด้วย
เฮ้ยข้างหลังนั้นมันชิโกริต้า
ใช่
ร่างสุดท้ายของไอเต้อะ
ไหน
ไหน
น่ะอยู่ข้างล่างเนี้ย เนี่ยเต้ลงมาเนี่ย
ไหนวะ
อ๋อ นี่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 
เฮ้ยพี่น้องเจอกันหน่อยอ้าวชิบหาย
เออ
พี่น้องเจอกันหน่อย
48 เลยนะเต้
โห48 อ่ะ
ชิค ชิคาโรเค ชิคาโรนี่ โอ้โห
โอ้ทีเดียวตาย
ดอกเดียวไปสวรรค์ครับไหนไหนไหน
ฉันว่าแล้ว ไหนโชว์ซินี่ของเราเนี่ยค่ะ ของพี่ขวัญชื่อ
ไหนพี่ขวัญวะ
เทพิกค่ะ
เทพิก <laughs> เดี๋ยวน้องมาว่ามันอาจจะชื่อ
เทพิกเหรอ
ทีพิกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะคะ แต่พี่ขวัญจะตั้งชื่อไทยให้มันว่าเทพิกค่ะ
เทพิกนะ
เราก็เทน้ำปลาครับไม่ใช่ พี่พีเลือกเซนิกามิมาครับภาคที่แล้วเลือกลิซาดอนไปคราวนี้มาเซนิกามิมั่ง
ของผม
อ๋อธาตุน้ำใช่ไหม
ผมเนี่ยเท
ใช่
น้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
พี่เต้ก็ชิโกริต้านะครับเหมือนจะเป็นตอนแรกที่พี่เต้เลือกแล้วมันก็พี่เต้ก็เผลอลบไป
สวัสดี
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะอีกตัวนึงไอ้ที่ไม้จิ้มฟัน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เอ๊ะเต็มเลยอีกตัวหนึ่งใช่ไม่ใช่ชิโกเรตะ
กิ้งก่าเนี่ยมันเป็นกิ้งก่า
โอเค วันนี้เรามาสร้างบ้านกันก่อนนะเราไม่มีที่สิงสถิต
โอเคครับผม
เราจะยึดบ้านหมู่บ้าน NPC ดิ
ไม่เอาสร้างดี
คือเราดวงดีอย่างหนึ่งคือเกิดมาเราเจอหมู่บ้าน NPC กันเลยไง
มันเยอะมากบอกเลยเวอร์ชันนี้
ใช่
ใช่มียงมียิมด้วยนะแต่เรายังหายิมไม่ได้
หิวอ่ะ
หิวใช่ไหม
ขอตัดต้นไม้แป๊บอือหือ
หิวเราก็ไปสับข้าว NPC เขามากินโอเค พี่ขอเราขุดข้าวเอ้ย อันนี้มันปะ มีมันด้วยเธอ
มีมันมินเผือกกินเผือกติดมันเอ้ย
กินมันติดเผือก
เต้ ไปขุดหินขุดดินอะไรพวกนี้มา
กินทั้งเผือกกินทั้งวัน
เดี๋ยวเราช่วยเจ๊ตัดต้นไม้แป๊บ
โอเคเราตัดต้นไม้ทำขวานทำที่ขุดได้แล้ว
เพราะว่าเราต้องการเครื่องเผาอะ
ทำ achievement ด้วย
เตาเผาอะ
เตาเผาใช่ไหมได้ได้ได้
ขโมยในหมู่บ้าน NPC เลย
มีด้วยเหรอ
เออ
มีตรงลาวา
ลองเดินดูในบ้านสักบ้านหนึ่งมันจะมีอยู่
ที่มีลาวา
อ๋อแล้วก็ แต่ยังไงเราก็ต้องมีที่ขุดอะทำที่ขุดได้หน่อยดิ
ได้ได้ได้แป๊บนึง
ตื้อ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 
เตอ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 
เฮ้ยหมู่บ้าน NPC มีชั้นหนังสือตัว enchant ก็มีแล้ว
เราจะอินชาไปทำมะเขืออะไรวะเต้
เนี่ย ยืมหน่อย
ฮะ
ฮะ
เราเอาตัว enchant ไปทำมะเขือเลย
<chuckles>
<laughs> ขโมยไงขี้เกียจค้ามันคราฟยาก
ไม่เราจะ enchant ของไปทำไม
อ๋อเออว่ะเอาไปทำไมวะ
ไม่โห
เออเราไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วนี่
ไม่รู้
เนี่ยอย่างเชิญเนี้ยมี
ไหนอะเธอหลังไหนที่มี
ฮะ
หลังไหนที่มันมี
ยังไม่เจอเลย
เตาถ่านเออไม่มีไม่มีรู้สึกเหมือนหมู่บ้านมันจะเล็ก
มันเปลี่ยนหมู่บ้านนะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแล้วสีน้ำเงินนี่มันคืออะไรคะเป็น
เปลี่ยนให้เข้ากับ pixelmon เป็นร้านขายของครับ
<gasps> ชอบเหรอโอ้ my god
ใช่
ไหนอยู่ไหนกันน่ะอ๋ออยู่นี่
โซดาป๊อป
เงินเราน่าจะได้จากการสู้กับพวก NPC แล้วก็ยิมนะฮะ
อืมแม่ค้าพ่อค้าทั้งห้ลายมีอะไรขายบ้างคะอู้
โอ โอ้โหโปเกบอล
เราสามารถขายของ
600
คือจะบอกน้องๆว่ามันค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลยนะเวอร์ชันเนี้ย
ได้ด้วย โอ้ my god
คอมพี่แรงๆนี่ยังแบบหน่วงๆเลยเนี่ย พี่เต้ก็หน่วง
ใช่หน่วงมาก
พี่ขวัญรู้สึกหน่วงไหมครับ
หน่วงค่ะ
คำว่าหน่วงมันอยู่ในใจเรา
แต่ทำไมดูในจอที่อัดมันดูปกติจังวะ
จึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข
<laughs> แต่จอที่เราเล่นนี่มันไม่ปกติอะ
เฮ้ยเคมึงตามมุกเจ๊หน่อยดิเจ๊เขาร้องเพลงลุม29หน่วง
มันหน่วงหน่วง
ฮะ
เธอเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข
รวม 39 ไม่ใช่เหรอ เป็นความทุกข์
ที่ไม่โอ๊ย
ยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครมาก่อนครับ
หิวว่า
โอ้ยโอ้ย
เขาวางกล่องคราฟเองแหละ
เอาที่เผาอ่ะเอาที่เผาที่เผา เฮ้ย
กำลังจะขุดลงไปหาหินให้นี่
โกดัก
ตัวอะไรนะโกดากเหรอ
ไงใจเย็นๆสิ
เกาดากเกาดากชื่อเกาดาก
เกาดากอ๋อนี่เกาดาก
เดี๋ยวเราไปสับไม้เดี๋ยวไปช่วยสับไม้ตรงนู้นนะ
เราจะ
เอาไม้มา
เจอกันเดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บ
ตอนนี้เราจำเป็นต้องใช้ไม้แล้วก็ใช้หินใช้อะไรนะ ใช้
ใช้อะไรนะ
ถ่านใช่ไหม
ถ่านเออว่าถ่าน ลืมถ่านเลยอุ้ยเฮ้ยเราเจอม้าเบล <laughs> ม้า ม้าล่างท้าย
มาล่างท้าย
ม้าไฟล่างท้ายตัวโคตรใหญ่เลยเคใหญ่มากจริง
มาร่างท้าย มาท้ายล่าง
ๆครึ่งหลังคาบอกเลย
ตอนนี้พวกเรายังแยกอยู่กันได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแค่สร้างบ้านถูกไหม
ใช่
part หลังๆเดี๋ยวจะไปบูด้วยกันนะครับ
ไป FC เคเอ็นสร้างบ้านอีกแล้วเหรอ
เอาขวัญ
ไม่ต้องสร้างใหญ่มากหรอกเราคงไม่ได้ทำอะไรกันมากถูกไหมบ้านอะแค่ไม่อยู่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แค่แบบวางของได้ก็พอ
แล้วว่าโปเกมอนมันดูน่ารักขึ้นนะ
มันดู มันไม่เหลี่ยมครับภาคเนี้ยมันเลยกินสเปคไงมันปั้นโมเดลกลมไง
มันมีรู้สึกว่ามันมีมิติแล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้น
แล้วก็จะมีแบบการขยับอ่ะมันจะดู smooth ดูสมจริงขึ้นมันก็เลยกินสเปคมหาศาลอย่างนี้ไงครับ
<chuckles>
กระตุกกระตุกแบบโอ้
กระตุกมากบอกเลย
กระตุกจนไม่อยากจะเล่น
ภาพนี้อยากทำให้อ้วกมากเลยตอนเนี้ย
วิ่งทีนี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหเดี๋ยว
สาย
ยกซ้ายยกขวา
นะแล้ว พูดถึงการบินสิ
ใช่มันก็แบบ
โอ้ my god
สวาป เราต้องบินกันแบบ
แครอท
จากเครื่องบินเจ็ตเป็นเครื่องบินการบินไทย
แครอท
<laughs>
เชี่ยงูแม่งสมจริงมากเลยน่ากลัวว่ะ
เก็บได้
พี่เต้กลัวงูอย่างรุนแรงนะครับแล้ว
เฮ้ย
งูในอันนี้มันด้านเหมือนด้วยนะ
ล่าสุดเมื่อวาน ผมเจองูมาไม่อยากจะเล่า
งูนี้แบบโคตรจริงอ่ะ
งูเก่า แบบ
ขึ้นรถผมด้วยผมนี่เสียวเลย
จริงดิ
อืม
ขอขึ้นหน่อยครับติดทางไปด้วย
ขึ้นได้ไงอ่ะเต้มันเลื้อยขึ้นมาที่รถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ก็ขึ้นตรงที่เออใช่
เต้มีมอไซค์ด้วยเหรอ
เฮ้ยเจอบอลขาว
เอ้า
ไหนพี่ขวัญบอกว่าเต้ปั่นจักรยานไปไง
<laughs>
จะบ้าเหรอขี่มอไซค์ไปมอปั่นจักรยานโหตาย
เต้ปั่นจักรยานไปมอ
พี่ขวัญบอกเอ้ยบัตเตอร์ฟรี บัตเตอร์ฟรี
เฮ้ยขอถามไปนี่แล้วเตียงเราจะทำยังไงวะ
นั่นไงขนแก่อยู่ตรง
คนแก่เราก็ใช้วิธีเดิมไงครับ
<laughs> เราต้องโต้อีกแล้วแหละ
ทุบมาจากหลังคาน่ะแหละ
ใช่แล้วต้องเอาหลังคาใช่
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เขาเรียกว่าการประยุกต์ที่ดี
ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เขาเรียกว่า พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
มีอะไรขาย NPC ได้มั่ง
เฮ้ยแล้วส่วนตัวนี้มาจูจีอะไรกันในนี้เนี่ยฮะไปไปออกไปเออออก
ขายอะไรไม่ได้เลย
มันออกไปจริงด้วยว่ะ
ต้องดูว่ามันขายอะไรได้บ้าง
ไหนเธอเตาเผาอะ
อือ
เอาเตาเผาวางไว้ไหนเนี่ย
อ้าวเขาถือด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขากำลังบิน
เอาไปทำเมลอะไร
<laughs> เขากำลังเดินกลับนะรอแป๊บหนึ่งนะ
ไปเดี๋ยวไปสับไม้ให้เพิ่ม
เฮ้ยเรายังไม่ได้พูดถึงชุดกันเลยนี่ว่า
เราอยู่แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลไวโฮผู้ดินที่สดใส
แก๊งแมกมาแห่งจักรวาล
รอเราอยู่
รออยู่แก๊งพาสมา
ส่วนฉันก็เนียสไง
ผมก็แมกมาไง
พาสมาไง
เฮ้ยนี่ไงเนียนร่างสอง
ไหนวะ
นี่นะคะตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นที่สร้างบ้านของเราดูเรียบเนียนที่สุดแล้ว
เฮ้ยต้นไม้มัน drop อ่ะอุ้ยดีดีดีจะได้ไม่ขาดแคลน
อะไรเหรอ
ต้นไม้ใช่ไหม
ต้นไม้มัน drop เยอะมากบอกเลยโคตรเยอะ
เขาไปตัดไว้หรือเปล่าอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เราตัดเอง
จริงเหรอ
จริงเปล่า
จริงสิ
จริงสิแน่นะ
แน่หรือ
ไม่มั่วนะ
มัวแหละเมื่อกี้ขวัญแม่งรอมัว
ไม่มั่วสิ
มั่วเปล่า
มัวแล้วเนี่ยเคนอะมัวแล้ว
มา
เคนเริ่มไปละ
no KN ไม่มีความมั่วโอเค N คิดไม่ออกว่าสร้างบ้านแบบไหนดี
บ้านธรรมดาเลยครับวางบนพื้นโง่ๆเชื่อผม
กระต๊อบเจ๊
จริงจัง
สร้างกระต๊อบณบัดนี้
กว้างๆแค่กว้างๆพอ
จริงจังว่าจะเอากระต๊อบอะ
แล้วก็แบ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ
เอากระต๊อบหมู่แบ่งห้องอีกแล้วเราเหมือนเราโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กลางท้องเล่
ไม่ต้องแบ่งห้องก็ได้นอนด้วยกันไป
เดี๋ยวไว้ แฟนพี่เต้เขาเล่นเป็นก็ชวนเขามาเล่นก็ได้นะ เขาชอบโปเกมอนบอกว่า
ชอบดิ
<laughs> ชอบดี
ตอบแทนด้วยนะ
ชอบอยู่แล้วจริง
เฮ้ยเต่าทองเฮ้ยไลชู ไลชูไลชู
ฮะ ไรชูเป็น
ก็คือปิกจู
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะแมวเธอแมว
ปีกา ชูไหน
สีชมพูแมวสีชมพู
เขามองอะไรของเขาวะไหน
ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
แมวตัวเล็กๆสีชมพู
เฮ้ยแล้วตัวอะไรมาอยู่บ้านเราวะเนี่ย
อ๋อนี่มันเต้นี่หว่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เจ๊ เจ๊
นี่แมวขาว
อะไร
โอ้
นี่มันเฮ้ยวิว60
โหนี่มันภาคนี้นี่นาภาคสาภาครูบี้ซัฟไฟครับ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ทำไมทุกคนไม่เห็นเอาไม้มาให้
เนี่ยเป็น
KN เลยอะ
เราเอาว่ะเรา
ไหนบอกว่าตัดไม้มาให้ KN
แลกแล้วแต่ว่าเราลืมโยนไว้ให้
ตัวอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย
เคนนี่ยืนนิ่งเลยครับ
สวัสดีครับชื่ออะไร
โอเคเดี๋ยวไปหาครับ KN ครับรอแป๊บพี่ขวัญอยู่ไหน
พี่ขวัญให้ ขวัญเทพ
พี่ขวัญ
ข้าง NPC เนี่ย
พี่ขวัญครับ
อะไรคะพี่ขวัญอยู่บ้านนี่คะ
นี่ครับนี่ครับ
กำลังสร้างบ้าน
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับนี่ เมื่
ดีงามโอ้โหจัดหนักจัดเต
อน้องเคมาถึงครับรับรองไม่ผิดหวังเห็มือน
ม
เคตามเรามาหน่อยเราจะพาไปดูดิจิมอนเดี๋ยวบ้าน
JK มาแน่นอนครับ ไม้อยู่ที่
ไม่คิด
เราไม่มี
พี่ขวัญ
จะทำ
ไฟ
หมดเลย
ทอชกันบ้างเลยเหรอใช่
ใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมไปขโมยหมู่บ้าน
มา
NPC มาให้
โอ้โหหมู่บ้านเขาก็มืดสิทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
<laughs> ขโมยทอด
เขาประหยัดไฟเจ๊อย่าเรียกว่ามืด
โอ้ยใครวิ่งมาชนเราไอ้หนูบ้า โอ้ยมันกัดทีเดียวครึ่งหลอด โอ้ยช่วยด้วยไม่มีที่ให้ฟาร์ม
มีลาวาตรงนี้ด้วยบุ๋ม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 
ตั้งแต่เราเจอมาเรายังไม่เคยเจอโปเกมอนเลเวลต่ำกว่า5เลยครับทำไมบ้านป่าเมืองเถื่อนจังวะแถวนี้
ใช่ให้วิ่งชนก็โดนอันนี้แล้วอ่ะโดนตีแล้วอ่ะ
เถื่อนแถวนี้เถื่อน เดินไฟเดินไฟ
แล้วเราจะไปสู้เราไปเก็บเวลยังไงอ่ะโปเกมอนเราแค่เวล5นะ
ได้มั้ง
โอ้โหแถวนี้งูมันเยอะจังวะ
เราไปหาน้ำเราต้องไปหาน้ำแล้วตีคอยคิงเอาอ่ะนี่ไง
แต่จะยากหน่อย
เจอแล้ว
เสีย
เขาจะทำบ้านแบบไหนนะเขาลืมเดี๋ยว
ทำเลยครับทำเลยครับไม้พอไหม คิดว่าพอไหม
น่าจะ ไม่พอ
โหให้ไปขนาดนั้นไม่พอ
เจ๊ผมไปเอามาให้นี่เห็นผมเงียบๆผมก็ไปตัดไม้เรียบๆนะครับต่อไปจะไม่เรียกเจ๊แล้วเรียกเจ๊ก็คือแก่เรียกว่าพี่ขวัญนะ
ไม่รู้ว่าเต้ ฟรี
เรียกป้าครับป้าป้าจะได้ดูแบบ
พี่ขวัญ
สนิทกันเป็นญาติไง
เค
ป้าขวัญครับ
ตบปาก
ฮะฮะ
มันดูไม่เข้าเว้ยต้องเรียกพี่
ตบปากเดี๋ยวนี้
ไม่ตบ
ตบปากให้ดังให้ได้ยินให้น้องๆเขาได้ยินกันเร็วๆตบปากเร็ว
เนี่ยตบแล้ว
ตบปาก
เนี่ยตบแล้ว
มันไม่ใช่ตบปาก
ตบแล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยตบแล้ว
ครอบครัวแตกแยก
ตบปาก
เนี่ยตบแล้ว
ไม่ใช่ตบปากเดี๋ยว
เนี่ยตบแล้ว
เจ๊ต้องตบให้ดูอ่ะจะได้รู้ว่ามันตบไง
ใช่ตบให้ดู
ไม่ ไม่
ดังๆ เขาไม่เข้าใจเขาเป็นโง่
เออเอาเหอะ ไหนสิ
<laughs> แก่ก็รักนะ KN
KN แหม่เขาหวานกันน่ะเจ๊ถึงเจ๊จะแก่สักพันปีนะเจ๊ผมก็โอเค
โอเคอะไรคะ
ก็โอเคไง คล้ายๆ KO
<laughs> เคโอเคไม่ได้มีอะไร
เออโอเคเจ๊
<laughs> ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ
ก็ถึงเจ๊จะอายุสักพันปีร้อยปีหมื่นปีผมก็
เธอเราเอาทรายเก็บไปให้แล้วนะ
เอาไปเผาสิเธอ
เธอภาคนี้มันมียิมด้วยนะเราก็ต้องแบบหาโปเกมอนที่ชนะทางธาตุยิมนั้นๆเพื่อไป
ไป ไหม
เออว่ะ
สู้ด้วยนะ
<laughs>
บันไดทุเรศมากเบย
อย่าว่าอย่างนั้นเต้ <laughs> สมน้ำหน้าตกลงไป ไอ้
เต้มึงต้องไม่เห็นอาบอกลางแรกเหมือนไส้เดือนเลยอะ
อยากเต้
เห็นแล้วตัวน้อยๆใช่ไหมกระจิ๋วจิ๋ว
<laughs> เหมือนไส้เดือนเลย
ไหนไม้
ในกล่องเยอะแยะโอ้โหใช้ให้หมดเถอะเนี่ย
อยู่ในกล่องไง
โอ้ยเยอะตรงไหนเนี่ยฮะแค่เนี้ย
ยังไม่ได้แปรรูปเลย
สร้างได้อีก10 หลังอะ
ฮะ
สร้างได้อีก10หลังอะ
ไม่ถึงเหอะ
หุ้ย ได้บอลดำมาแล้วได้บอลดำมาแล้ว
ไม่ถึง 10หลังเลย
ผมต้องการ
เต้เห็นผลไม้มั้งไหมเนี่ย
ผลไม้ไหน
ผลไม้
ที่มาทำบอลนะ
อ๋อกูเก็บมาแล้วหนึ่งลูก
ขอบคุณ ทั้งลูกหนึ่ง
เราจะทำสเกลเท่าเดิมเลยนะคะเราจะไม่ปรับอะไรทั้งนั้น
เจอแค่ต้นเดียวเองอ่ะเดี๋ยวเราต้องนำมาปลูก
เก็บอะไรกันอ๋อมาปลูกใช่ไหมต้นไม้
ใช่เบอร์รี่อะเบอร์
เราต้องเอาไปเผาเปล่าวะต้องเผาใช่ไหม
บอน
ต้องเผาต้องเผาแต่ว่ายางเราเอาไปปลูกลงดินดีกว่า
ไม่ ยังไม่ต้องเผาเอาไปปลูกก่อน
อ๋อโอเค
เป็นการปั๊ม
ตัดไม้ไง
เอาไปปลูกก่อ
ไม้ไม่พอ
น
ต้องหาไม้พี่ลมพรเพิ่ม
เต้ทำฟาร์มด้วยก็ดีนะ
ไม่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 ไม
ทำอะไรนะ ฟาร์มเหร่อ
เต้ไปทำฟาร์มเถอะเดี๋ยว เราตัดไม้เอง เรา
ไม่ไม่
นี่ฟาร์ม
ตัดเยอะ
ไม่ไม่
เราใช้ของบ้านพีซีเฮ้ย
ไม่เราต้องทำฟาร์มบอลด้วยไงไปขุด
อ๋อโอเคโอเค
ไว้
เราหาบอลเพิ่มก่อนแล้วกัน
ไม่ ไม่ไม่ไม
หาแป๊บ
นี่มันไมโอ๊ก
่
dark oak เหรอ จริงด้วย
หืม
dark oak
ดักออก
dark oak ต้นมันใหญ่มากเลยอะเธอ
จ้ะ ใช่ใช่ถ้ามันอยู่กันหลายๆต้นต้นมันก็จะใหญ่มาก
หลา
ดาร์
เรากลัวนกโฉบเราไปกินมากเลยตัวเบิ่ม
กโอก
เคอีเคอีเค
<laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่โฉบเธอหรอก
โอ้ขนาดมังกรใน Minecraft ยังกระโดดโฉบเราไปกินได้เลย
อันนั้นมันมังกรนะ
เคเอ็นเนี่ยนะกินได้ทั้งมังกรเลยเหรอ
มังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้
อันนั้นมันตัว
มังกรเคะ
ลูกสาวก็โชคดี
นั่นมันตัวนั้นหรือเปล่า
อะไรนะ
ตัวเต้อะตัวเต้
เฮ้ยเราเจอ dungeon ว่ะ
อะไรคือ dungeon
dungeon โอ้ใหญ่มากเลยเค
ไม่รู้เจ้เหมือนกันอะไรคือดันเจียน
ยิมหรือเปล่าเต้ยิมหรือเปล่า
เออว่ะยิม
เขาเรียกยิมไม่ใช่เหรอ
<laughs> ดันเจียนปูนแค่นั้นเองแปะ
จริงๆม้าไฟนี่น่าจับอุ๊ยบอลขาว น่าจับไปลุยเต้เมื่อกี้เจอยิมอะไรอะยิมธาตุอะไร
อุ๊ อุ๊อุ๊ ไม่ใช่ยิมมันเป็นตึกร้าง
จุ๊บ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 
อ๋อตึกร้างมันจะเป็นไอ้นี่ยิมผีหรือเปล่าของแก๊ง
จุ๊บ
ใช่มีแต่ผีอย่างนั้นเลย
ล็อกเก็ต นั่นแหละมันเป็นยิมผีของแก๊งล็อกเก็ต
แก๊งล็อกเก็ต แห่งจักรวาล
มันไม่มีของให้อ่ะ
เฮ้ยเอ้ยทำไมมี Enderman ด้วยอ่ะเมื่อกี้บินผ่านหัวไปเนี่ยฟับ
เคเราเจอบอส
ใครเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยมาทีหลังแล้วกันี
ส
เต้เต้ TP มาหาเรานี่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 
ใครเจอสีอย่าลืมนะ
กำลังจะไปครับผม
สีต้นไม้ดอกไม้อะนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงกิปปี้กัจจัง
เออสเกปปี้
เนี่ยกัจจังของเรา
ดอกไม้ดอกไม้
ปิ๊ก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 
มันก็เก่งนะ
บ้านเราเป็นซอยไหนวะเนี่ยซอย7หรือว่าซอย 6
มันเหมือน โน่นโน่นโน่นทางโน้นโน่นตรงไปนั่นหลังคาแดงอะ
โอเค
หลังคาแดง
หลังคาแดงก็เนี่ยสีธัญญา
ได้
เราไม่เน้นความสวยงามครับเพราะเราแทบจะไม่อยู่บ้านกันเลยครับ
แถวนี้มีสีขาว สีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดงเอาอะไรก็ได้ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเราแทบจะไม่อยู่บ้านกันเลย
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
บ้านเราเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
เราทำทางลงมา
นี่เตียงผมเราอยู่ตรงนี้หนีหนีโอเค
เฮ้ยเตียงมันเปลี่ยนเต้
อ้าวเต้ เต้นี่มันระเบียง
อะไรจ๊ะ อ้าวแล้วเตียงกูหายไปไหนแล้วเนี่ย
<chuckles>
กูจะนอนตรงนี้ขอ
ไม่
เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยว
ห้องแค่นี้ก็พอ
นี่มันระเบียง
ยุงกัด เดี๋ยวยุงกัดเต้
ผมยอมนอนระเบียงผมไม่เข้าบ้านโอเคปะ
<chuckles>
เต้เดี๋ยวยุงกัด
ไหนเตียงคนอื่นอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเสมอถ้าต้องการเมื่อไหร่ก็บอกมา
วางสิวางดีๆ
เต้มัน
นอนไหนกันนะนี่ไหม
ไหนกระจกอะไหนเขาไม่เห็นแปะกระจกให้สักนิด
นั่นดิเต้ทำไมไม่แปะ
เอาสีแดงก็ได้เนี่ย
เจรีบเหรอผมเพิ่งไปทำเตียงมาให้เนี่ยเฮ้ย
รีบสิ
ใช่คนอื่นเขายังรีบได้เลยนะเต้นะ
ก็คืออยากรู้ด้วยกระจกมันทำยังไงเนี่ยไอ้บางๆเนี่ย
ก็แค่วางเป็นสามแบบสองชั้นอะวางสองชั้นอะ
ก็คือพวกเราคนละแก๊งแล้วมาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ออกไปออกไป
คืออะไร
ถือว่าเขาเป็น
นี่ไง
ถือว่าเขาเป็นพ่อครัวของเราแล้วกันนะ
พ่อครัว
ให้เขาอยู่ในบ้านก็แล้วแต่ได้หมด
ข้าจะขอเก็บภาษีเจ้าเดือนละ50,000 เยน
โอ้โห
โอเคปะ
โหดจังเลยค่ะ
หมั่นไส้ หมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้
เอาไงวะจะเอาไงเอาไง
หมั่นไส้หมั่นไส้
สุดเลยค่ะ
หมั่นไส้หมั่นไส้
เจอได้เจอได้
ทำอะไรกันสองคนนั้น
มาเดมาเด
มา
มาเด
มา
โอ๊ย
มามามา
มามาเลย
มาเลยมาเลยมาเลยมา
อ้าว
มา
ทำไมกูแพ้มึงมาเค
มาเลยมาเล
หัว
ย
กะ
มึงเป็นทาสอะไรเนี่ย
จริงๆท้าพืชมันต้องชนะนะแต่ท้าน้ำชนะสังงั้นแสดงว่าเต้กากจริง
ไม่เป็นว่าเราแบบพืชรับน้ำเรามีความสุขกับการรับน้ำไง
เฮ้ยเนียด
ชุดละ
ฮ่าน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาจะนอนข้างบนเตียงเขาอยู่ไหนเตะ
สมาชิกแก๊งเรา
อยู่ข้างล่าง
สมาชิกแก๊งเราอะเต้เนียดเห็นปะ
ไหน
เนี่ยเมื่อกี้เดินออกนอกโปเกมอนเซ็นเตอร์ไป เต้งเรากำลังทำพิธีบูชาเต้อยู่
โอซอเวนเนนยอ
<laughs> เข้ากับชุดมันมากอะชุดมันก็แดงแดงแล้วไม่เอาเตียงมาให้หมดแล้วนี่เตียงฉันเนี่ยฉันเอาวางเนี่ยฮะแล้วเตียงที่อื่นอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอะ
<laughs> ลงไปเอาอีก
เขาทำอะไรกันวะสองคนนะ
NPC มายืนยิ้มหน้ามาเล่นทำไมตรงนี้เนี่ยอะ
พีซีเข้าบ้านเรามาเต็มเลย
เจ๊แม่งบ้าทะเลาะกับ NPC นะดูดิหัวร้อนอะ
มันมีประตูไงมันมีประตูไง
เตงเรามานอนริมนี้กันเถอะ
เตียงแล้วเตียงเขาอะ
ข้างล่างไง
<laughs> ไม่เตียงไม่เตียงเขาขึ้นมาด้วยนะ
แต่ละคน
ไอ้พวกแย่งเตียงพวกนี้เดี๋ยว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 
นี่เราจะได้นอนกันเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นอนไป
ทำไมเต็งไม่นอนริมอ่ะ
ก็จะนอนตรงนี้จะทำไม
อ้าวแล้วมาเกิดอะไรตรงเนี้ยเจ๊
แอบกิ๊กกะเต้เหรอแอบกิ๊กกะเต้เหรอฮะ
โอ้ ย
เออเจ๊ทำไมเจ๊เป็นคนงี้
ใช่เป็นชู้กับเต้ทำไมจะทำไม
โอ้ผมนอนข้างเจ๊ไม่ได้แล้วต้อง
เอ้ ยเป็นชู้เหรอเป็นชู้เหรอเป็นชู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เดี๋ยวตาย
อย่าอย่า
ชู้เหรอเป็นชู้เหรอฮะ
อ๋อไม่เป็นแล้วโอเค
เจ๊ใครไปเป็นกับเจ๊ตอนไหน
ก็ไม่เป็นไง
เจ๊บอกว่าไม่เป็นแล้วนี่คืออะไร
นี่
ไม่
ความหมาย
ชู้กันของจริงนี่
เป็น
ยืน
ใช่คนนี้ชู้เราแหมกิ๊กเต็มเลยนะ
กิ๊กกัน เขาตาม
แล้วไอ้นี่มัน
กันในบ้านสองคนนะ
หน้าตามันโคตรกวนตีนอะ
<laughs>
ยิ้มเหมือนฟินมากไปทำ
เธอดูเต้มันจูบคนเนี้ยดูดิ
ไหน
เนี่ยจูบคนเสื้อเหลืองอ่ะไอเต้เป็นเกย์
แม่จุ๊บเหรอ <laughs> เต
เต้มั้นเงยหน้าทำไมอ่ะ
อ้าวคุณตำรวจสวัสดีค่ะ
ขวดตำลุนครับขวดตำลุน
มีตำรวจด้วยเหรอ
คุณตำรวจสวัสดีค่ะเดี๋ยวฝั่งนี้เราก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วกันนะอ่ะ
อีกครับ
สวัสดีครับคุณขวดตำรวยครับไม่ใช่
คุณตำรวจครับ
ใครมีแบบว่าเบอร์รี่ใช่ไหมเขาเรียกเบอร์รี่เหรอ
ที่ ตรงโน้นครับ มันทำผิดกฎครับ
เบอร์ดี้เหรออ๋อ
ใช่
มี
เร็วมากเลยครับ
ปลูกเลยฝั่งนี้ฝั่งที่เขาถางดินไว้
ตำรวจครับจับมานะครับข้างหลังครับมันเป็นแก๊งล็อกเก็ตครับ
<laughs>
ได้ครับได้ครับ
จับดิยักหัวก็จับดิเฮ้ย
โอ้โหสวยนะเนี่ย
เหรอ
โอ้เธ
เป็นหน้าเป็นตามากอ่ะ
อมานี่มานี่มานี่เธอเห็นอะไรไหม
ว่า
นี่มานี่ตรงนี้มานี่ เห็นเลข18ไหมเวล18เนี่ย
เวล18อ่ะ
<laughs> มันยืนโคตรเนียนอะแกมันยืนอยู่หลังกอหญ้าแล้วก็เดินเข้าไปดู
งู เฮ้ยงู
ตัวใหญ่มากอ่ะ
นี่สิงูของแท้
นี่สีงูใช่เลย
สางูครับ
ป้าเดี๋ยวเราทำอะไรเราจะทำพื้นที่ในการทับปลูกต้นไอ้นี่ใช่ไหม
นี่ไงอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาปลูกไว้ตรงนี้
ต้นเบา โอ้แค่นี้ไม่พอหรอกแคบ
ก็เอาไปเพิ่มอีกก็เดี๋ยวค่อยทำอ่ะตรงนี้ปลูกไปก่อน
จารักจารักจารัก
เทพิกเราไม่ได้สู้กับใครเลยเท
อ่ะ
เต้บัง
พิกอะ
เทพริกเหรอ
ไอ้เต้อย่าบัง
นี่เทพริกแกง
เอาเปล่าพริกแกงมา
พริกแกง
พริกแกงไฟกันพริกแกง
โอ้มันแรง
ทำไมโปเกมอนเราเวลไม่อัพวะ
สวัสดีพริกแกง
พริกแกงยอมตายได้ไหม
เดี๋ยวพริกแกงพริกแกงตายไปซะ
อ๋อเหมือนพี่ขวัญจะปิดโหมดไอ้นี่ไว้อ่ะสู้กันเองเลยเลเวลไม่ขึ้น ใช่เปล่าวะ
จริงเหรอ
เออไหนลองสู้ดิ
เขาสู้เมื่อกี้ก็ขึ้น
เอาเหรอขึ้นใช่ไหม
ใช่เนี่ยเขาเวล6ละ
ทำไมต้นนี้มันโตไวจังวะ
มาเทพิก
แล้วดูไงทำไมของเขาเวลเท่าไหร่อ่ะเราไม่เห็นเวลของตัวเอง
<laughs> ขอไอ้ที่ตัวคนเล็กอ่ะ
เทสู้กับเทพิกเขาโอเค
เทพิก
นี่ไงชื่อมันเห็นไหมเลเวล6
อ๋อต้องดูในนี้สินะ
ใช่โอ้โอ้เทพิกขาเทพิกอย่าเพิ่งตายลูกเทพิก
เทพิกก็เกลือเทพิกก็เกลืออุ้ยเวล up เวล up
พริกแกงอย่างเราจะไปสู้อะไรกับพวกนายได้
เทพิกต้องไปฮิวก่อนนะ
เรามันก็แค่พริกแกง มีไว้ทำเพียงแค่อาหาร แล้วก็จากไป
นั่นสิ คุณหมอคะ
ไหน
เธอเรางงอ่ะเนี่ยสมมติตอนนี้เราคิวอยู่ใช่ไหมบอลมันวางอยู่อย่างเงี้ยทำไมอีกคนหนึ่งไม่แบบหยิบบอลไปเลย
อืม
เคมาดวลใหม่ดิ
ไม่ได้ไง
เราข้องใจอ่ะพี่เกงเราข้องใจมากเลย
แกง
อะไรนักหนาวะแพ้ก็คือแพ้สิ
พี่แกงก็ตัวใหญ่นะพี่ไม่ พี่แกงไม่เด้าเต่าไปเลยพี่แกง
โอ้โหพี่แกงทำไมพี่แกงสู้มันไม่ไหวลูกพ่อ
บับเบิ้ล บับเบิ้ลไม่มีผลกระทบเลย
พี่แกง
บับเบิ้ลเอาไว้เป่าพี่ขวัญ
ฮะ
โอ้โหพี่แกง
นี่
โอ้พี่แกงทำไมพี่
เคชนะอีกแล้ว
level up อีกแล้วทำไมทุกคนเหมือนมาปั๊มเวลให้เค
แกงกากอย่างนี้
อ๋อนั่นดีนะ
เคเอ็นทำไมพี่แกงผมกากอ่ะ
จะไปรู้ไหมเดี๋ยวเราต้องไป
ความสามารถขึ้นอยู่กับเจ้าของครับ
ทำการ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูสิสวยไหมไหนเดินมาดูไกลสิ
นี่โอ้ยเต้บังจอ
อู้ โอ้โหเคนสร้างคนเดียวเลยนะคะแล้วส่วนพี่
ใช่หรอ
เอกับพี่เต้ก็เป็นคนแบบว่าไปช่วยหา
ใช่หาของพี่เคหาเยอะมากส่วนพี่เต้วิ่งเล่นทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ พี่เต้เขาก็หา
พี่
ไปดูจอพี่
อยู่
ก็ต้องสำรวจพื้นที่บนโลก
เต้เอาแล้วกันนะ
เนาะโอเคค่ะเดี๋ยว
นี้
part หน้านะคะเราก็ค่อยมาฝึกโปเกมอนของเรานะคะแล้วก็
ใช่แล้วก็ทำโปเกบอลอะไรพวกนี้ใช่แล้วอาจจะไปจับโปเก
ทำโปเกบอลใช่แล้วโอเค
แช่
มอนนะครับถ้าจับได้
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ไปครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โยโยโย
เดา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 